บอกชื่อคนนี้ได้ ถูกเลยอ่ะกองหลังเหมือนกันหัวโล้นๆเล่นให้ทีมแบงคอกมีลูกสาวแล้ว ชื่อคล้ายๆสิ่งที่ดื่มพอไปเที่ยวทอมแอนทอมแอน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ChangsuekQuiz นะผมต้าเราแล้ววันนี้ผมมายืนอยู่หน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับกับเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างทีมชาติไทยกับไทยลีกออลสตาร์นะครับแต่ผมไม่ได้มาทำหน้าที่พิธีกรทั่วไปนะ เพราะวันนี้เนี่ยพิเศษมากช้างศึกเราจะแจกของที่ระลึกสุด Exclusive นะครับกับคนที่ตอบคำถามเราได้ จะคุยกับใครจะเจอใครบ้างรับชมได้เลยครับเซีย โอเคครับ เราเจอแฟนบอลกลุ่มแรกประจำวันนี้แล้วครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ แนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโอครับ
ชื่อกล้องครับ
ครับ คุณโอคุณก้องนะครับ เชียร์บอลไทยมานานขนาดไหนแล้วครับ
ก็ตั้งแต่เด็กเลย
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยครับ
จำความได้ก็ทีมชาติไทยตลอด
สุดยอดครับ สุดยอดครับ แต่ว่าทรงอย่างเงี้ยน่าจะพร้อมกับคำถามเรานะ มาที่คำถามแรกนะครับ ปีนี้เนี่ย อยากทราบว่าทีมชาติไทยเนี่ย ออกชุดแข่งเสื้อชุดแข่งนะครับ มากี่สีครับปีนี้ครับ
เขียวขาว น้ำเงิน ดำ มีอะไรอีกไหม
ที่สามสีป่ะ
แดงแดง
มีน้ำเงิน
เขียว
ก็ปีนี้มีน้ำเงินแดงเหลืองอีกไหม
เหลือง
เอา
เขียวขาว ไหม
เอาสองสีแล้วกัน
สองสีใช่ไหมครับโอเคครับสองสีเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ จริงๆแล้วมีสี่สีนะครับ แดงน้ำเงินขาวแล้วสีสุดท้ายเป็นสีเหลืองครับ เจอกับแฟนบอลอีกท่านหนึ่งนะครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อแหวงครับผม
มากันที่คำถามแรกนะครับของวันนี้นะครับ อยากทราบว่าปีนี้เนี่ยทีมชาติไทยนะครับ2020เนี่ยมีชุดแข่งกี่สีครับ มากกว่า 3 น้อยกว่า 6
5ครับผม
โอ้นิดเดียวครับนิดเดียวครับโอเคครับ ตอนนี้ถึงคิวสาวๆบ้างครับที่เราจะมาสัมภาษณ์นะครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
มิวค่ะ
โอเคครับ คุณไมค์กับคุณมิวนะครับ เชียร์บอลไทยมานานยังครับ
ก็เกือบจะ2
ก็
ปีแล้ว
เหมือนกันค่ะ
โอเค ชอบใคร
สหรัฐค่ะ
ทำไมครับทำไมถึงชอบสหรัฐครับ
ชอบการเล่นเขาค่ะ
หนูอ๋อชอบเฮ้ยเฮ้ยคิดไม่ออกว่ะ อ๋อใช่ที่อยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมใช่ ใช่พี่ต้น
ทำไมถึงชอบพี่ต้นครับ
หนูชอบ skill การเล่นเขาอะค่ะรู้สึก
ไม่จริงครับเขาหล่อ
ใช่ค่ะทั้งหล่อด้วยค่ะก็เลยแบบแอบแซบนิดหนึ่ง
ทีมชาติไทยปีนี้เนี่ยมีชุดแข่งกี่สีครับ
มีสีขาวสีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง
สี่สีใช่ไหมครับ
สี่ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
ชื่อพงษ์ครับ
คุณพงษ์ครับก่อนอื่นเลยครับ หมวกเท่มากครับ
<laughs> ก็ใส่เชียร์ทีมชาติประจำครับ
โอ้สุดยอดนะสุดยอด มากันที่คำถามแรกเลยดีกว่าครับ ใบให้ว่าไม่เกินห้า
<laughs> สี่สีแล้วกันครับ
มากับดวงครับ พี่คนนี้มากับดวงครับ
ครับผมน้าเอแฟนบอลไทยนะครับ
พงครับผม
สองท่านนะครับ เชียร์บอลไทยมานานยังครับ
ก็20 กว่าปีแล้วครับ
ทีมชุดนี้เนี่ยชอบใครมากที่สุดครับ
ก็ชอบทุกคนแหละครับ เพราะว่าอยากให้เหมือนเราไม่ได้ดูบอลไทยมานาน ก็อยากมาให้กำลังใจน้องๆ ก็คือเชียร์ทุกคน
โอเคครับเข้าคำถามแรกเลยครับใบให้ว่าไม่เกินห้า
ไม่เกินห้า
ครับ
มันมีเหลืองนะ
เหลืองอีกสองละ
แดง
แดง
ขาว
ขาว กี่สีครับ
เมื่อกี้มีเหลืองไปยัง
เหลืองแดงน้ำเงินขาว
เอาสี่สีแล้วกัน
สี่สีนะครับโอเคถูกต้องครับคำถามที่สองคือจะถามสะกดคำว่าราชมังคลากีฬาสถาน
รอเรือสระอาชอช้างมอม้าไม้หันอากาศงองูคอควายลอลิงสระอากอไก่สระอีสระอีรอจุฬาสระอาสอเสือถอฐานสระอานอหนูครับ
อู้ อู้ผิดไปนิดเดียวครับ
ครับคอควายสองตัว
ไม่ครับสอเสือถอถุงสระอานอหนู
รอเรือสระอาชอช้าง
ครับ
มอม้าหันอากาศ
อ่าฮะ
งองูคอควายลอลิงสระอา
โอเค อ่าฮะ
กอไก่สระอีรอจุฬาสระอา
สถาน
สอเสือทอถุงสระอานอหนูครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับถูกต้องครับ
รอเรือสระอาชอช้างมอม้าไม้หันอากาศ
ชอช้าง มอม้า
งองูแล้ว
งองู
กอ
คอควา ค่ะคอควาย
คอควาย
ลอลิงลอลิง
ลอลิงสระอากอไก่สระอีรอจุฬาสระอา
สระอา กอไก่สระอี สระอา
สถาน
สอเสือ ทอทหารทอ
ทอ ทอถุง
ถอถุง
ถุง
สระอานอหนู
สระอานอหนู
โอ้โหถูกต้องครับทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยมีนักเตะลูกครึ่งกี่คนครับใบให้ว่าเล่นกองหลังหมดนะสามคนเล่นกองหลังหมดเลย
ดู
ทริสซองโดจากราชบุรีชื่ออะไร
ฟิลิปครับ
ฟิลิปโรเลอร์สองคนละ
สามคนแล้วกันครับ
โอเคครับสามคน
ฟิลิปโรลเลอร์
โรเลอร์คนหนึ่ง
โรลเลอร์ลงใช่ไหมเออ
ทอมเบียร์สองคนละฟิลิปทองเบียร์ใบให้ว่าเล่นวิงแบ็กเหมือนกันชายสมชาย
ที่ต้องดู
รวมกันเป็นกี่คนครับ
สามสาม
โอเคครับสามคนถูกต้องครับ
ฟิลิปโรเลอร์เบียร์
ทอมเบียร์คนอีกคน
ที่ตังโดสามคน
ทริสซองโดสามคนนะครับถูกต้องครับสามคนครับทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยครับ
ครับผม
ใครเป็นผู้เล่นที่มีอายุเยอะที่สุดครับ28 ปีครับ
ธนชัย
ธนชัยหนูราชนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
คำตอบสุดท้ายนะครับ
ใช่ครับสุดท้ายเลย
ถูกต้องครับโอ้ สมมติกำลังวิ่งแข่งอยู่นะครับและเราแซงคนที่อยู่อันดับที่สองตอนนี้เรากลายเป็นอยู่อันดับที่เท่าไหร่
เรากำลังวิ่งอยู่
วิ่งแข่งอยู่สมมติวิ่งแข่งอยู่เนี่ยแล้วเราแซงคนที่อยู่อันดับสองตอนนี้เราขึ้นไปอยู่อันดับเท่าไหร่
ต้องที่หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่รู้ว่าไม่ใช่แล้ว
ถ้าแซงที่สองจะไปอยู่ที่เท่าไหร่
ที่สอง
สอง
คิดดีๆ
ถ้าเราแซงที่สอง แต่เราไม่รู้ใช่ว่าเราอยู่ที่เท่าไหร่
เออไง
แซงที่สองใช่ไหมคะ
อ่ะวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งอยู่อ่ะสมมติคนนี้ที่สองคนที่สองวิ่งมาแซงที่สองตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งใช่ปะโอ้ผิดครับอยู่ที่สองดิ อยู่ที่สองสมมุติ <laughs> ถูกไหมถูกไหม
สองแล้ว
เฮ้ยอยู่ที่สอง
เออ สมมติคุณกำลังวิ่งแข่งอยู่ ปกติวิ่งเนี่ยวิ่งแข่งอยู่ แล้วคุณแซงคนที่อยู่อันดับที่2อ่ะ ตอนนี้คุณกลายเป็นอยู่อันดับที่เท่าไหร่
สอง ใช่ที่สองครับ
โอ้โหถ้ามีคนอยู่หน้าสนาม100คนนะครับ1ถึง100นะครับ คนที่เท่าไหร่จะเข้าไปในสนามก่อนครับ1ถึง100ครับ1ถึง100
คนที่9ครับ
โอ้สุดยอดครับ ครับน้องบีมนะครับเชียร์บอลไทยมากี่ปีแล้วครับ
12ครับ
โอ้10อายุถึง 12ป่ะเนี่ยครับ
จริงครับพอดีครับ
อ๋อพอดีครับตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่วันที่เกิดทีมชาติไทยวันนี้เนี่ย เรียกนักเตะมากี่คนครับ
24ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องในเกมแข่งขันเกมหนึ่งนะครับในสนามฟุตบอลนะในสนามฟุตบอลนะรวมนักเตะ2ทีมแล้ว รวมกรรมการแล้วออกมาเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ครับ
สองทีมก็22คน
ที่สองกรรมการ
สามก็เป็น25
เป็นเลขคู่หรือคี่
เลขคี่ค่ะ
ถูกต้องครับเลขคี่ครับ